สินค้าขายดีในตลาดนัด ไม่ว่าเวลาจะผ่านมานานแค่ไหน แต่สำหรับคนไทยแล้วยังไงก็ยังชอบที่จะเดินซื้อของในตลาดนัด โดยที่ตลาดนัดเป็นแหล่งสร้างเถ้าแก่มาหลายคนแล้ว หลายคนก็เริ่มธุรกิจส่วนตัวหรือค้าขายจากในตลาดนัด จนขยายกิจการใหญ่โตได้ ส่วนใครที่คิดที่จะขายของในตลาดนัดแล้วกำลังหาว่าขายอะไรดีในตลาดนัด สินค้าที่ขายดีในตลาดนัดคืออะไร วันนี้ผมขอแนะนำสินค้าที่น่าจะขายดีในตลาดนัดตามนี้ครับ หนึ่ง ขายอาหาร ส่วนมากคนที่มาเดินในตลาดนัดมักจะมาซื้ออาหาร ดังนั้นถ้าคุณขายอาหารที่อร่อย และเป็นอาหารประเภทเดียวกับกลุ่มลูกค้าที่เดินตลาด ดูสะอาด ราคาไม่แพง ยังไงก็ขายได้แน่นอน แต่เทคนิคเล็กน้อยก่อนที่จะเลือกขายอาหารอะไรนั้น ควรที่จะไปดูที่ตลาดนั้นก่อนว่า มีคู่แข่งอาหารประเภทเดียวกับเราหรือไม่ ถ้าเป็นไปได้ก็ควรเลือกขายอาหารที่ยังไม่มีคู่แข่ง หรือถ้ามีคู่แข่ง อาหารของคุณก็ต้องมีรสชาติหรือราคาที่สามารถสู้ได้ การตกแต่งแผงขายควรทำให้ดูสะอาด ตกแต่งร้านให้สวย มีป้ายที่เห็นได้ชัดเพื่อดึงดูดลูกค้า นอกจากนี้คุณต้องตรวจสอบให้ดีก่อนว่าตลาดนัดที่คุณจะไปขาย สามารถประกอบปรุงอาหารที่ตลาดนัดได้หรือไม่ บางตลาดนัดอนุญาตให้ปรุงอาหารได้ บางตลาดนัดก็ไม่อนุญาตให้ใช้เตาแก๊สเลย สอง เสื้อผ้า รองเท้า กระเป๋า เครื่องประดับ สิ่งของพวกนี้มักจะดึงดูดใจสาวๆได้มาก โดยเฉพาะถ้ามีคำว่าเซลล์ตัวใหญ่ๆติดหน้าแผง มักจะมีเหล่าขาช็อปให้ความสนใจ ส่วนมากสินค้าประเภทนี้ถ้าขายได้ในตลาดนัด ควรที่จะเป็นของที่ถูก ส่วนคำว่าถูกของแต่ละคนคงไม่เท่ากัน ให้เปรียบเทียบกับเจ้าอื่นในตลาดว่า ตลาดนี้ส่วนมากขายราคาประมาณเท่าไหร่ โดยสินค้าประเภทนี้ถ้าเป็นแนวแฟชั่นมากๆ คุณต้องพยายามที่จะขายให้หมดเร็ว อย่าสต็อกสินค้าเยอะมาก คุณจะได้มีเงินหมุนไปซื้อสินค้าแบบใหม่มาขายอยู่เรื่อยๆ มีเทคนิคอยู่เล็กน้อยคือ ถ้าไม่อยากสต็อกสินค้ามากๆ ให้ขายสินค้าที่ใครก็ใช้ได้ เช่น กระเป๋า เข็มขัด เครื่องประดับต่างๆ ของพวกนี้ไม่จำเป็นจะต้องสต็อกสินค้าเยอะ ไม่เหมือนขายเสื้อผ้า รองเท้า ที่แต่ละคนก็จะใช้ขนาดแตกต่างกัน ทำให้คนขายต้องซื้อสินค้าหลายขนาด สาม สินค้าอื่นๆ นอกจากสินค้ายอดนิยมอย่างอาหารหรือเสื้อผ้า สินค้าอย่างอื่นก็มีความน่าสนใจเช่นกัน เช่น อุปกรณ์มือถือ พวกเคสมือถือหรือฟิล์มกันรอย แบตมือถือ พวกนี้กำไรดีมากๆ น้ำหอม ขายน้ำหอมส่วนมากกำไรเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าต้องดูทำเลให้ดีๆ เพราะบางตลาดนัดก็ไม่เหมาะกับการขายน้ำหอม เครื่องสำอาง ยังไงผู้หญิงก็ยังรักสวยรักงาม ดังนั้น เครื่องสำอางจึงขายดี แต่คนขายควรที่จะมีจรรยาบรรณด้วย อย่าขายสินค้าที่ไม่มีคุณภาพ ของเล่นเด็ก เสื้อผ้าเด็ก ของใช้เด็ก บางตลาดจะมีผู้ใหญ่วัยกลางคนมาเดินตลาดจำนวนมาก ผู้สินค้าประเภทนี้สามารถที่จะขายได้เช่นกัน เพราะคนซื้อซื้อไปให้ลูกใช้ อย่างไรก็ตามก่อนที่จะเลือกว่าจะขายสินค้าอะไรในตลาดนัด ขอเน้นว่าควรศึกษาตลาดให้ดีก่อนครับ ว่าลูกค้าที่มาเดินเป็นประเภทไหน เช่น แม่บ้าน พนักงานบริษัท พนักงานโรงงาน เพราะแต่ละกลุ่มลูกค้าก็มีความต้องการแตกต่างกัน และให้ดูว่าสินค้าประเภทนั้นมีคู่แข่งในตลาดเยอะหรือยัง เพื่อที่เราจะได้วางแผนหาสินค้ามาขายได้กำไรเยอะๆ หวังว่าบทความนี้จะช่วยตอบคำถามว่าอะไรขายดีที่ตลาดนัด และสินค้าขายดีในตลาดนัดคืออะไรได้นะครับ